เนอจ้างซอจะห้ามนะเจ้า
อ่าเอาใหม่เจ้าปี ใกล้ถึงละใกล้ถึงละ
บักไก่สักเตือ ยังบัเริ่มเตือ
เมื่อใดจะถึงพระธาตุอีแม่
เออบ่หัวถึงบอกแล้วว่ามันเมิน
มาเดียวโหนหลวงทำนายว่าลูกเกิดมามันจะฆ่าพ่อตายเป็นกาละกีนี้จะเกิดเป็นลูกพ่อใจจะเยี่ยอย่างใดแม่มันก็นั่งให้แม่นางเวเตหิได้ตึงตุ๊บตึงตีฮือตายเป็นผีบ่ฮือมันได้ใหญ่ แม่มันก็ตุกอกตุกใจเจ้าพิมพิศาจก็จะเยี่ยอย่างใดดี
โอ้ โหดหลวงทำนายอย่างอี้
แม่มเหสีละก็ไปนั่งให้เป็นมีดเป็นมุยฮะจะเอามาตีหาจะฮือมันตายเป็นผีบ่ฮือมันได้เกิดออกมาได้หันหน้า
เนี่ยใดดี
เพราะว่าก็ตามกรรมทำนายไอ้ลูกคนนี้จะป้าฮือตกต่ำจ้า จีบจะฆ่าพ่อบิดา
ก็โหนหลวงได้ทำนายบอกบะเดียวมาคืดฮอดเป็นน้ำตาเขาจะเยี่ยอย่างใดกันจ้าบ่ฮือออกมามันจะได้ค่าป้อ ไฟตั้งองค์มเหสี ก็ซ้ำได้มากึดนั่งพอว่ามันจะใหญ่เป็นพญาค่าป้อเขาจะต้องหา ทาง
อ๋อจะได้แม่มาลัยบอกว่าหมดแล้วยังเหลือนี่แหมแชบห่ออยู่นะ
กะเต้งกินยาหวังจะฮือมันหลอดบ่ฮือมันคอดได้ออกมาหา เปิ้นได้หัวได้หาหนทางแต่กาจะเยี่ยอย่างใดฮือกะลูกน้อย ชาตินี้ลูกถ้าบ่มีบุญจะฮือมันให้สูญตายไปเรียบร้อย
เอามาทางเพก่อนเนอะมาทางเพก่อนทางนั้นได้แล้ว
จี
ทางเพมาได้เด้อ
ม แลเนาะ
ตั้งซ้ายก็ตั้งนี้ได้แล้ว ฮือไปแผ่วอันที่อยู่ตั้งขวา
ภาคตั้งเพบ่ได้เด้อแม่
ตั้งปูนเปิ้นก็รอเวลาอันคนตั้งขวานี่เขามานั่งผิดที่ เขาก็มานั่งตัดเจ้า เขาก็มาเลือกเก้าอี้อันหมู่ตั้งใต้เขานั่งผิดที่มาตะกี้เขาบ่ได้สักอัน
ไปต้องปูนแม่ยังบ่ได้สักรอบจ้ะ
ว่าเดียวละพี่น้องตั้งใจ
ปูนแม่ยังบ่ได้จ้ะ
ยังบ่ได้เหมือนจ้างซอบนผามอันที่ที่เหลือฮือผ่องพันนะกับตึงจ้างปีตั้งหลังเอาเตอเอาเตอกินกันพันกันมันก็มีงานแบบพี่แบบน้อง จีม และนำ
องค์มาเหสีกระใจใางใจอ่อนบ่เดียวไอ้น้องว่าจะฮือมันตายบ่ฮู้ว่าจะเหี้ยอย่างใดจะฮือมันตายจะฮือมันหลอดได้ไปบีบได้ไปนำบ่เดี๋ยวนี้นะตึงบ่ฮือมันออกบ่ฮือได้เกิดบ่ฮือได้งอกกลัวมันอย่าคาป้อของมัน อยู่ในห้องลักบีบต้องตัวเก่าอีแม่
ตายมึงตาย
หายุกหายาจะฮือมันหลอดบ่ฮือมันคลอดบ่ได้ออกมาหาก็เป็นนักหูน้ำตา ว่ากะตังลูกน้อยจัดนี้ลูกซ้ำบ่มีบุญน้ำตาแม่ก็ตึงย้อย เออบีบลูกไปตัวให้ไปตัวอีแม่เหย
เจ้าพิมพิสารกะเอ็นดูเมียฮักก้อยจองก้อยจักก้อยห้ามสายใจปล่อยมันเกิดมาเตออีนายมันก็เป็นลูกของเฮาตึงกู้มันเป็นยางเป็นเลือดเป็นหนอง จำเป็นต้องฮือเขาได้อยู่เป็นเลือดเป็นยางของเฮาตึงกู้จำเป็นฮือเขานี่เกิดออกมา
จ้างมันเติ้นเนาะ
เกิดออกมาเตอะอ่า
เอาช่วยกันเลี้ยงช่วยกันพ่อ
แม่นะ อ่า เกิดมาแล้วมันก็หาเลี้ยงยาก ลำบากก็เป็นนักเป็นนาลำบากบิดามารดาปิตาเดี๋ยวก็เป็นเมยเดี๋ยวก็เป็นไข้มีก้าตุ่มฮิปตุ่มยางตุ่มหนองจะเงี้ยอย่างใดก็ตุกใจแม่ไทย
มาเดี๋ยวนี้เกิดออกมาแล้ว
จีมเกิดออกมาแล้วก็เลี้ยงยากเต็มที่
มาเดียวลูกก็เกิดแล้วจิตใจผ่องแผ้วดีอกดีใจ ซ้ำว่าเกิดเป็นป่อใจน้ำตาป้อไหลได้หาหน้าลูกตั้งเจ้าพิมพิสารได้หานอู้ปอบะถูกก็มาสงสารตั้งเต้าตั้งลูกซ้ำว่ามันบ่สบาย
เกิดออกมาแล้วก็เป็นไข้เป็นเมยจอมเจาะเดาะด้อยแหม
สามวันดีสี่วันไข้
เออ
นั่งให้เป็นน้ำหูน้ำตา ตุ่มมันออกแข้งออกขาจะเนี่ยอย่างใดจะลูกมันก็ห้องให้ มันเป็นตุ่มปิดตุ่มคันน้ำดองของมันก็ซ้ำมาย่อ้ย
โอ ย เกิดมาแล้วก็พ่อแม่ก็ได้ทุกข์หำอยู่
จี โอ้ตุกอะ เป็นจอกเจาะดอด้อย
แม่มเหสีเวเตหิช่วยกันพอกับเจ้าพิมพิสารสะปะหายาเอามาหักษามันตุ่มฝีตุ่มคันมันถึงบ่หายขาด เช่นเจ้าพิมพิสารจำเป็นได้ใจลิ้นใจปากดูดเอาขี้หนองดูดเอาขี้กาก เฮือลูกตัวเก่าตึงวัด
โอ้ดูดเอาน้ำหนองขว้างเนาะ
อ๋อเนี่ยปากพ่อเนี่ยบ่ได้รังเกียจเนาะ สปะตัวยาเอามายาบ่าหายจำเป็นใจปากของเจ้าพิมพิสารดูดตุ่มพิษตุ่มคันตึงวันนะเช่นตุ่มมันถึงจะหายก็ด้วยย้อนปากของพ่อสายใจเอาโจรมันใหญ่คืนมาตอนนั้น จีบโจรเป็นบ่าวคืนมา
ซ้ำว่าลูกมันเป็นพยาธิเอาปากไปกาบดูดเอาน้ำนอง อันนี้ละเป็นของแน่นอนดูดเอาน้ำนองคว้างออกจนเสียงตอนนั้นกระปอเกือบตาย กลัวว่าลูกมันจะเมียนพยาธิอาปาดไหเสียงกระจูนว่าเลี้ยงใหญ่มา
เป็นจองเจาะเดาะด้อยเป็นตุ่มบิดตุ่มคัน
ก็มาเอซีอบรมสอนสั่งเหียตึงมือตึงวันฮือมีพญาเปิ้นส่งไปละห้ามเฮียนวิชาเฮือขี่ม้าฟันดาบจนได้ ก็ฮักดังแก้วแก่นตาเปิ้นก็ได้หมั่นศึกษาเอาไว้ โอ้เป็นคนหัวหม้อ
อ่าใหญ่มานี่ลวกเนาะ
เป็น เป็นคนหัวเก่งเป็นคนหัวดี
ใหญ่มาก็เป็นคนฉลาดพญาปัญญามันก็ตึงรับแรงสอนตึงฟันตึงตีตึงแตงสอนตึงขี่จ้างสอนตึงขี่ม้าหลังจากนั้นจะส่งไปนอกวังเพื่อไปหาองค์พระสัมมาเพื่อไปศึกษาธรรมวิชาเพื่อได้เฮียนตึงโลกก็เพื่อได้เฮียนตึงธรรม
โอ้พระเจ้าพิมพิสารนี่ปะโตฮักลูกคนนี้เหลือหัวแก้วหัวแหวนก่อน
อ่า อ่า เมื่อเป็นละอ่อนก็เป็นเมื่อยเป็นไข้ใหญ่ขึ้นมาก็ส่งไปศึกษาบาเดียวจะฮื้อไปเฮียนยังวัดยังว่าห้ามเฮียนพญาวิชากพุทธเจ้าจะส่งเจ้าออกไปนอกวังไปเฮียนศีลเฮียนธรรมมันจะดีแต่เรา จีมจะส่งเจ้าไปเฮียน
ลูกกับพ่อเหมือนย่อกับลาบเพราะว่าเปิ้นก็ได้ฝากความหวังวันหน้าจะคืนของบัลลังก์จะส่งไปเฮียนตังทำเสียก่อน บาเดียวนี้ก็มีวิชามีปัญญาจะได้ใส่ส่งส่งไปห้ามไปเฮียนเหียก่อนตึงบอกว่าต่างลูกต่างทำเอาให้คนเท่าก่อนก็ได้แม่อย่าจ้างซอก็เอามาลุนเอาให้คนเท่าก่อนเก่า
ครับมันมาได้กินจ้ะ ครับ มันจะมาไหนเหรอบ่ได้
ซ้ำว่ากะเปิ้นได้ส่งเฮือเจ้าก็ได้มีผาญาไปห้ำไปเฮียนกับวิชาเฮือไปอยู่กับพระพุทธเจ้าหูตึงตังโลกหูตึงตังธรรมจะได้น้อมนำมาลูนปุนเรา
ส่งออกไปเลย
ไปเลยไปห้ามไปเฮียนกับพระพุทธเจ้า
อ่า ย่างก่อน
บัดเดียว
บอกกองมันใหญ่มาแล้ว
โอ้พระเจ้าพิมพิสารปัญหักหรอ
อ่า
บัดเดียวนี้โอ้ใส่ชื่อเอาไว้ว่าอาชาติศัตรู
ชื่อว่าอาชาติศัตรู
ลูกเหยบัดเดียวนี้ใหญ่มาเป็นบ่าวละ
เออ
อายุก็จะไขว่ครบเซาเอสละ
อ่า
จำเป็นจะต้องได้ไปบวชห้ามบวชเฮียน
เป็นจ้างเป็นม้าฮัดขี่มด
โอ้
เป็นมีดเป็นดาบฮัดฟันฮัดแตงมด
ได้ทุกอย่าง
ค้างก้าตั้งศีลตั้งธรรม
เพราะว่าแหมหน่อยก็
เจ้าพ่อพิมพิสารสอนมาได้สั่งมาได้ อ่าจะเอาตั้งศีลตั้งธรรมเนี่ยเฮ้อไปเฮียนกับเซียวอีป้อ
เจ้า เพราะว่าแหมหน่อยเนี่ยอีป้อจะสละบัลลังก์ให้เจ้าคืนของ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราเป็นเจ้ากษัตริย์เจ้าฟ้า
อ่า
เราจะต้องมีทศพิธราชธรรม
อ่า
เอาไว้เป็นผู้นำปกครองราษฎร
อืม
เอาล่ะกำนั้นอาชาติศัตรูโอ้เปิ้นเป็นคนบ่ใจดื้อบ่ใจลึง
แล้วไม่ได้จะถึงพระธาตุ
ก็ตึงว่าแหมเมินอยู่นะ มาเดี๋ยวนี้คนเฒ่ากินตำส้มพ่องเนาะกินข้าวมันพ่องเนาะ กินน้ำส้มพ่องเนาะ
เออ
อีแม่กัดต้องละเฮายังจะบาจบเตือนะ
โอ้นะแม่วันนี้มันมีบททดสอบนะมีข้อสอบนะหลังจากเรียนเสร็จนะ
อะยัง
ถ้าถามแล้วบอกเรื่องนี่ปรับสองร้อย
ข้อ อย่าออกข้อสอบตัวอี
อ่า เนี่ยใดอ่ะเปิ้นไหวเฮาไหวอ่ะ
เออ
ต้องหูตัวเอง
อ๋อ
บัดเดี๋ยวนี้ส่งออกนอกวัง
มาเดี๋ยวนี้ไปละ
อ่า
อาชาติศัตรูก็ได้ลาตึงป่อตึงแม่วะบ่เป็นหยัง
เออ
ในเมื่อจะส่งลูกไปเฮียนเขาเป็นลูกป้อใจ
เออ
ต่างโลกเขาเฮียนได้หมด
เออ
แค่ไปปฏิบัติธรรมไปห้ำไปเฮียนมันก็บ่เกิน
อ่าไปเฮียนศีลเฮียนธรรม
โอ้ลูกป้อใจ
แล้วก็มาปกครองบ้านเมืองเต็นอีป้อ
อ่า
อ๋อเอาไหม
บวชห้ำบวชเฮียน กำนั้นนี่ก็ออกเดินตาเดินต่างไปป้าใส่ลงทานศพค่อม
โอ้โห
ก็เลยแวะกินข้าวเหี่ยก่อนเพราะว่าขยากเข้า
บาดเดียวแม่มาเฮสี กับตึงเจ้าพิมพิสารส่งลูกฮักพร้อมกับทหาร ไปหาองค์พระพุทธเจ้าฮือสู่ออกไปนอกหัวนอกวังเพื่อไปเฮียนธรรมกับสัมมาพระเจ้า บ่เมินจะได้มาแตนป่อเจ้าสู่จะได้มาปกครองบ้านเมือง
โอ้ก็ไปห้ามไปเฮียนได้จัดเมินเหมือนกันเนอะ
อ่า
อยู่กับพระพุทธเจ้านะ
หูจักผิดหูจักชอบมีศีลธรรมประกอบนี่อูได้ไปเปลืองวันแน่จะปิกมาของบ้านของเมือง แตนพิมพิสารป้อเจ้าหลังจากนั้นมันไปปะใส่ไผ่อาชาติศัตรูไปปะไผ่กันเล่า จีเมื่อเขาอยู่นอกวัง
ก็ไปห้ามเฮียนกับพระพุทธเจ้าซ้ำว่าก็มีเพื่อนมีฝูงตอนนั้นที่ได้ชุมนุมมีหมู่ฝูงนักเหลือขนาด ที่เขาได้ไปห้ำไปเฮียนไปขีดไปเขียนยกมือกราบซ้ำว่ามีนักขนาดแต่ว่ามันก็มีหนึ่งคน คนนี้มันชื่อไอเตวทัตไอผีกายักษ์มันโดนโดนโหนโหน
เทวทัต
อันนี้ละมันซับปะโดนมันเป็นคนใจชาบาใบชั่วชาบาใบ ซ้ำว่ามันก็ไปเป่าหูอาชาติศัตรูมันก็หูไว้
อ๋อไปมีเพื่อนชื่อเทวทัต
จีบนะ อยู่ห้ำอยู่เฮียน
ได้ไปป้าไอเทวทัตมาเป็นเพื่อนฮักกับอาชาติศัตรูไอเทวทัตนี่มันชอบเป่าหูเขฮือคิงนี่ก็ไปฆ่าพ่อ
เออ
ไออาชาติศัตรูอยู่กันถึงวันก็ฮือคิงนึกพอ ไปเตอฮือคิงไปฆ่าพ่อแล้วคิงจะได้ขึ้นครองแผ่นดิน
โอ้ไอเทวทัตนี่มันมักใหญ่ไฟสูงอย่าแม่
แม่นเออ คิงเมามาเฮียนตั้งศีลตั้งธรรมอยู่นอกเมืองวังตึงบ่ได้กินถ้าคิงให้ขึ้นครองทรัพย์สินเฮือคิงไปฆ่าป้อนอเจ้าเฮือคิงปีกไปฆ่าพิมพิสารคิงจะขึ้นบัลลังก์นั่นล่ะเรา ไอเทวทัตมันบอกอย่างอันธรรมะ และนำ
ก็ไอเทวทัตมันเป็นเปื้อนสนิทไอ้นี่คิดมักใหญ่ไฟสูง มันก็ได้ลงทุน มันละมาจ่ามาอู้ บัดเดียวนี้จะคองบัลลังก์แหมกี่วันกี่เดือนก็บ่ฮู้ มาเพะไอ้ตังเจ้าหมู่หาก็จะอู้ฮือฟัง
คิงเมามาเฮียนอยู่นี่
นี่หรอ เออ
เดี๋ยวบัลลังก์เนี่ยพ่อคิงจะยกขึ้นลูกคนอื่นหมดอะ
เอาอย่างอี้สองคนจะเป็นใหญ่หาจะบอกใบข้ากับสู ฐานะที่อาชาติศัตรูคิงเป็นเจ้าหมู่ของหาเสียงทัน คิงเป็นใหญ่ในวังส่วนในธรรมก็อย่าเป็นหานั้น
เออแม่นถ้าคิงฆ่าพ่อคิงเนี่ยคิงขึ้นครองบัลลังก์เลย
นี่หรอ เขาจะเป็นสองผู้ยิ่งใหญ่อีหรอ
เอ อ ถ้าเป็นตั้งในคิงจะขึ้นครองเมือง ฮือคิงฆ่าเจ้าพิมพิสาร ถ้าเป็นอยู่ตั้งนอกวังแหจะไปบั่นคอองค์พระพุทธเจ้าคนหนึ่งใหญ่ในป่าคนหนึ่งใหญ่ในวังเฮาเป็นเปื้อนกันมันจึงดีแต่เราสำหรับหาจะฆ่าพระพุทธเจ้าไอเทวทัตที่มันได้อูมา
เอมันจะดีป่ะฮะเทวทัต
ดีดีก่ะ ดีก่ะเออ อาชาติศัตรูฮือคิงเข้าในวังฮือคิงปีกไปฆ่าเจ้าพิมพิสารหลังจากที่มันได้เจียวฟังมันก็ปีกเข้าวังไปเลยน้องเนา ไปลากคอเอาเจ้าพิมพิสารปีนป้อตัวเก่าก็มามัดไว้เรา
น้ำมาเป้ามาแหมแล้ว
จีบหลังจากนั้นมันก็ได้กินน้ำบะเปล่า
สามันเป็นคนหัวก่อน มันก็อู้ต้อยการอาชาสตูมันตั้งใจฟังว่าจะคงบัลลังก์จะฆ่าอีป้อ กับปิกเข้าไปในวังพอพ่อฟังกรรมเตวทัตนอ
มัดเลยมัดเลย เออ
มันก็เลยละไปยับเอาป้อ กับแม่ของมัน
สั่งทหารไว้เลย
ประเดี๋ยวนี้ยับบอกกับแม่ไปขัง
เออ เตรียมปัดคอ
ได้ปิกเข้าจองเข้าบ้าน
มาเอาเจ้าแม่
ยับบ่มันแม่มันเอาไปขัง
กินมาได้เจ้า
บัดเดี๋ยวนี้วางแผ
กินมาได้เจ้า
นการจะคงบัลลังก์สืบเอาจนได้ เอาป้อมันก็ไปขังอย่าตึงมือตึงวันป้อไทยแม่ไทย จ
ปาดคอขว้างเลย
ีบ เอาไปขังไว้
เอาพิมพิสารขึ้นแล้วก็มามัดสั่งทหารไว้ตีลานพระหารฮือพอตะวันตีมันเตี้ยงวันเอาดาบบั่นคอพิมพิสารพ่อข้าพอเอาเตอะนี่กาแหมกำหมู่ทหารที่ใจหยาบกายามตะวันตั้งอยู่เกิงฟ้าฮือฟันพ่อข้าตายไป
โอ้บัดเดี๋ยวนี้สั่งป้อมันสั่งทหาร
อ่า อ่า
ฆ่าจนได้
มันเป็นไผ่ก็ไอ้ที่กำดาบฟันอะชื่ออย่างอ๋อ
ไอ้เพชรฆาตกะ
ไอ้เพชรฆาต
เออ สั่งเพชรฆาต
สั่งเพชรฆาตพอเวลาตั้งหัวบ่ต้องไปกลัวบ่ต้องสนใจเพื่อเอามีดดาบบั่นคอลงไป
ขอบคุณเจ้า
ตัดหัวเจ้าพิมพิสารละบะเดียวน้ำดื่มน้ำบะเป้าโบนพามมาขอบคุณขอบคุณน้องไทย
เจ้าปอละเจ้า
จีบตั้งน้ำบะเป้า
มันก็สั่งฮือเพชรฆาตว่าฮือเอาดาบก็ลงหัว ข้านี้ก็บอกกลัวเอาดาบลงหัวเวลาตอนเตี้ยง ก็อยู่ที่ลานป่าหานคำสั่งบ่ได้บ่ายเบี่ยงก่อนเวลาก็มันถึงเตี้ยงฮือก็เอาดาบบานคอยหรอ
ตอนเนี้ยตอนที่โฮงทานเปิดเนี้ย
นี่หยัง
อ่าฟันเลย
ซ้ำว่ามีเหตุการณ์บัตันเมืองเกิดขึ้นมาแล้วบอ
ไอ้อย่างฮะมา
นางสนมล้นก็มาลอบะเดียวมาโซ
เออ
กะนอเจ้าอาชาติศัตรูบะเดียวนี้ในวังลูกของท่านจะเกิดแล้วเรา
เออ อ๋อ ย
โอ้พระองค์มาเดี๋ยวนี้มเหสีอยู่ตั้งใน
ยังกำ
จะเกิดลูกท่านแล้ว
ไออาซาศัตรูกำลังจะฟันคอป้อตัวเก่า
กำลังนั่งพ่อเพชฌฆาต
เออ
ลำดับแวดป่อมันท่าน
จะฟันคอป้อตัวเก่า
จะฟันคอประหารป่อตัวเก่า
อ๋อนางสนมขึ้นมาเอิ้นหา
โอ้ขึ้นมาบัดเฮเกกังปะโตพระองค์เจ้าบัดเดี๋ยวนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วอีหรอ
เออ เออว่า
เออเมียพระองค์อ่ะพระมเหสี
อ๋อ
บัดเดี๋ยวนี้กำลังจะเกิดลูกจะคลอดบุตร ของท่าน
เมียตัวเก่ากำลังจะเกิดลูก
ขอให้ท่านน่ะ ล่นเข้าไปหาเมียท่านกันเพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้มเหสีบ่เอาไผ่สักคน
เออ ฟังเออมันเกิดเตื้อรอหาข้าพ่อหาแล้วก่อนให้เข้าไปพอ
โอ้บ่ได้บ่ได้เพราะว่ามเหสีเนี่ยห้องหาก็พระองค์คนเดียวหมอหลวงก็เข้าบ่ได้นางสนมกู้คนตึงบ่เอาไผ่สักคน
แล้วมันจะมาเกิดอย่างตอนนี้ฮะกำลังจะฆ่าพ่อฮะเนี่ย
เอา ก็บอกเฮ้อมเหสีเอาส้นตีนโบสแล้วมันบ่ได้
โอ้โห
โอ้
โอ้ยอย่างมาตุกอาชาติศัตรูกำลังจะฆ่าอีป้อตัวเก่า ลูกเฮาก็จะซ้ำมาเกิดแถมอีป้อมันอย่างมาจับกัน
ถ้าพระองค์บ่ไปตอนนี้นี่โอ้บ่ได้เนอะพระมเหสีนี่จะขาดใจตายนะ
โอ้ยดีอย่างใดดีเนี่ย
เอากะไปบ่เดียวเนี้ย
โอเคเดี๋ยว
เอานี้ละไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวจะสั่งเพชรฆาตไว้
เออสั่งไว้เลย
อ่าเฮ้อเวลา
เตี้ยงโมง
เที่ยงโมงตะวันตั้งหัว
ยอกเลย
ฟันคอป้อฮะเฮ้อตาย
เออถ้าพระองค์ก็ปีกมาพอความเรียบร้อยเอา
อ่าเดี๋ยวให้ไปพอก่อนเมียให้จะเกิดลูก
เออ มาเดี๋ยวนี้ตั้งในก็จะเกิดตั้งนอกก็จะตายเออเอาละวุ่นวะวุ่นวายอีแม่เหย
ก็จะตายอ้าวโหโถเอาจะปีขึ้นยังปีขึ้น โอ้ทั้งลูกก็จะกินนะเปล่าเอาเข้าไปบ่
ลงทานกันยุบยุบ
เออเจ้าที่มีไผ่อะ เมียกะซ้ำมาจะเกิด อีป้อกำลังจะตายมันเปลี่ยนวุ่นวะก็มันเปลี่ยนวุ่นวายอย่างลำบากใจบึดขวาบึดซ้ายเลยสั่งเพชรฆาตเอาไว้แหมกำบ่ต้องรอเตี้ยงแล้วบ่ต้องรอบ่ายตะวันตรงหัวฮือคาป้อห้าตายแฮจะไปพอลูกเมียฮะ
โอ้ไปเว้ยเว้ยขจายท่านถ้าบอกไปนี่ข้าจะโดน มเหสีลงโทษ
อาซาศัตรูก็เข้าไปตังในมันเนี่ยจะพอตังลูกบุตรตาบาเดียวเมียมันได้เกิดลูกออกมา หน้าตามนใสอ้อยลอยยามเอาลูกมาอุ้มอยู่แนบอกน้ำตาอีป้อกะไหลตกหลังย้อย
อ่านแล้วได้หันหน้าลูกแล้ว
จี มันเป็นแบบนี้
ซ้ำว่ามันก็ได้หาลูกน้อยน้ำตามันย้อยมันไปยุไปกำความหูซื้อกะแหมกำบาเดียวนี้นั้นก็ได้เป็นป้อ
หัวอก ป้อหัวอกป้อ
หัวอกของกับป้อคนมันได้มาโดนใส่มันแล้วล่อ ก็หูว่าความเป็นป้อมันก็เอามาพอมา
โอ
ยิง้
ยนี่ละบกองมีลูกไปของตัวเก้าเนี่ยหูซึ้งละนะแม่เนาะ
นี่หรอ
เออ
บอกกองเอาลูกก็ขึ้นมาอุ้ม มากึดว่าตอนมันแปง
เออ
บาเดียวเลือดสีแดงแดงมาพ่อแยงบัดได้ล้างเตือเจ้า กะว่ากะตั้งหมอหลวงว่าสูงเปิงกวนอย่าเอาไปล้างก่อนเรา
โอ้ บ่ต้องล้างบ่ต้องเอาไผ่มากำลูกฮาเนี่ยฮะกว่าลูกฮาเจ็บ
บ่ต้องมา ก็ใจห้องยังบ่ได้ตัดเตือท่าน
เออ เออ ตึงบ่ฮือนางสนมกำนัน ตึงบ่ฮือพ่อหมอมากำลูกของฮาอุ้มตึงบ่วางกะกลัวมันเจ็บฮะกะกลัวมันปวดตัดสายหกยังเอาผิวไม่บางใจทหารไปเอามาสลวดกลัวลูกจะเจ็บกลัวลูกจะปวดเป็นหกลูกฮาละฮาจะตัดคนเดียว
โอ
โด้แม่
ไปเอาผิวไหม
อ่าผิวไม่เหีย
ดูมาตัดใส่โฮกก่อนนะแม่
เออ ไม่เงียบก็บ่ได้กันไกก็บ่ได้อะหากลัวลูกหักสายใจมันเจ็บมันปวดมันห้องมันให้ไปเอาไม่เหียผิวมันบางบางไปเขนางสนมไปเขนางทหารเอาผิวไม่เหียละฮาจะตัดตอนนั้น จีมเขาจะตัดคนเดียว
บาเดียวมันได้หูสึกว่าฮัก กะเตตักเหียเป็นนักเป็นนาก็ไปถามกะตังแม่มันดา
เออ
ว่าเมื่อแต่ก่อนอีป้อจันอย่าฮักอาชาติศัตรูจะลองถามดูเมื่อตอนเป็นละอ่อนมาเหสีก็เลยได้ย้อนว่าป้อเจ้าก็ฮักเต็มที่
แม่เหยแต่ก่อนเฮาเกิดมาเนี่ยอีป้อฮักเฮาอย่างอี้ก็
ซ้ำมันหู สึกถึงความฮักบาเดียวก็อู้กับมาเหสี ซ้ำปันอู้ฮือดีว่าตอนที่เป็นละอ่อนน้อยเจ้านั้นก็ปอจะตายตึงบัดได้ไผ่น้ำตาปอยอย ได้ป่อเจ้าเนี่ยเป็นคนดูดน้ำเลือดน้ำหนองออกเออจนใหญ่เป็นคน
เออ อาชาติศัตรูบะเดียวมีลูกหักยกมากอดตึงบะสวะฮือภัย น้ำตากระโจนปอไหลจึงได้ถามตั้งตัวแม่เจ้า แม่เหยเมื่อข้าน้อยๆอีป้อพิมพิสารจ้างมาผ่อมาเฝ้า แบบนี้ก่อนเล่าเมื่อข้าน้อยๆยามข้าเกิดออกมา อืม แม่มเหสีจึงได้เล่าความตอนสูเกิดใหม่ยังว่ามีปัญหาปีนเมื่อยปีนไข้หาหมอยุกหมอยามารักษามันก็ยังบ่หายตุ่มเลือดตุ่มหนองเกิดตามร่างกายกันตีมันหายย้อนปากป้อทั้งนั้น จีมปากอีป้อมาดูดหนองทั้งนั้น
ลูกบ่ใหญ่ป้อก็กองเฮอใหญ่เลี้ยงลูกอย่าเป็นนักเป็นนา เฮอเจ้านั้นได้ใหญ่มาดูดเอาหนองยังขายังแข้ง ตอนนั้นลูกปอจะตาย อีป้อก็บ่ใจแกงดูดเอากระจากตังแข้งที่เป็นน้ำหนองออกมา
อาชาติศัตรูเหยตอนชูน้อยๆนี่นะมีกระตุ่มเลือดตุ่มหนองเนอะ
เมื่อลูกเขาเจ็บเขาป่วย กะป้อปาไปฮักษาจูนว่าเจ้านั้นได้ใหญ่มากูลปิตามีนักบ่น้อย บ่ฮู้จะไปเทียบอายังเปิ้นก็เลี้ยงเจ้าตั้งเมื่อน้อยน้อย จีมเมื่อเป็นละอ่อนน้อย
อีแม่เหย
อายัง
เมื่ออาชาติศัตรูน้อยๆเนี่ยอีป้อพิมพิสารเนี่ยมันฮักเอาอย่างอีก็อีแม่
โอ้ป่อของเจ้านี่ฮักเหลือแก้วแก่นตาถึงย่อมตายแตนได้เนอะ
หูได้อย่างไร
โอ้ก็เมื่อตอนที่เจ้าบ่สบาย เป็นตุ่มปิดตุ่มคันมีก้าน้ำเลือดน้ำหนอง
อืม
เอาหมอที่ไหนมารักษาก็ตึงบ่หาย ยาสมุนไพรก็ได้ยาจากหมอหลวงก็ได้ลูกก็ตึงบ่หาย สุดท้ายป้อของเจ้าเนี่ยก็ตัดสินใจเอาปากเนี่ยดูดน้ำเลือดน้ำหนองเอาขว้าง แผลของเจ้าก็เลยหายไม้แขวน โจรเจ้าได้ใหญ่มาจนถึงบัดเดียวเนี่ยเนอะ
อ๋อจนอาชาติศัตรูใหญ่มานี่อีป้อตึงบ่รังเกียจเดียดฉัน
บ่เคยรังเกียจบ่เคยคิดจะ
อ๋อ
โอ้เป็นน้ำเลือดน้ำหนองป่อเจ้าก็เอาปากเนี่ยไปกาบไปดูด
นี่มีหลายคนเนยแม่สมัยแต่ก่อนนี่
นี่หยัง
ลูกเป็นวัดเป็นไข้ขี้มูกเต็มดังนี่
เออ
เอาปากขนาดโดด
สมัยแต่ก่อนมันไม่ใช่มีเครื่องดูดหรอก
เออ
ไม่ใช่เหมือนบะเดียวเนาะอีแม่เนาะ
หายย้อนอีป้อนั่นนะเองเนาะ
โอ้ป่อเจ้านี่ฮักเจ้านี่ฮือเจ้าได้หมดอะอาชาติศัตรู
แม่เหย
อะยัง
เมากะอู้กันอยู่ในวัง
เป็นได
ลืมไป
ว่า
บัดเดี๋ยวนี้สั่งเพชฌฆาตไว้
สั่งเพชฌฆาตเอา
เออสั่งเพชฌฆาตไว้เวลาโฮงทานเปิดเนี่ยคือเพชฌฆาตได้ปาดคออีป้อ
ล่ะ เออ เอาล่ะอาชาติศัตรู บัดเดี๋ยวนี้ อ่านลงทานเปิดแล้วก็เสี่ยงไปหมดแล้วเรียบร้อย แล้วบัดเดี๋ยวนี้จ้างโซเขาจะได้กินที่ไหน
เขากินอีหมดละแม่ตะกี้เขากินข้าวมันคนสามห่อเนาะ
ก็เรื่องอื่นมี
แล้วประเดี๋ยวนี้เขากินน้ำส้มแหมคนแก้วคนแก้วอีแม่
ก็เรื่องอื่นมีอ่ะมึงยังบาโซ กูตึงบอกแล้วว่าเรื่องพระธาตุเนี่ยมันเมินมึงก็อย่าลู่ฟังติ๊กติ๊กอ่ะ
เอายังเมินเมิน
เนี่ยบัดเดี๋ยวนี้ยังบ่ถึงพระธาตุอะลงทานหมดล่ะ
เนี่ย
เราได้กินล่ะ
ดูปูนยกหม้อละมัวนะยกหม้อลงแล้วฮะ
อะล่ะ เอ อ
เออเอ้ยนะ
เปาะ
เออ
ไม่ได้กินอย่างละ
มันได้กินละนี่ป่ะโอ้ยหาห้ามน้ำส้มกับน้ำเปล่ากับปอป่ะ
อืม เออเฮ้ยเมามาห้ามกับพระธาตุเนี่ย ตึงบอกแล้วว่ามันเมิน
มาถึงเตือกอ่ะ
มันก็ยังมาถึงไหนเด้อเนี่ยประเดี๋ยวเนี่ย
เอาให้น้ำเปล่านี่ลำเนอะ อืม
เอาล่ะ
เหมาะ
และประเดี๋ยวเนี่ยใดอาชาติศัตรู
ฮะ
เจ้าจะเนี่ยอย่างใด